นายพี่ว่าเขาจะให้2-1แน่เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาจะให้2-1ป่ะวะ
อุ้ยเอาดี ใช่เหรอ
ที่โดนอ่ะ แกมอยู่ไหนอ่ะพี่แกมมา
คุณพลอยครับ
ตูด
ผู้หญิงในสกอตนี้ ที่เล่น black market นี้มีใครบ้างอ่ะคุณพลอยจำได้ปะ
มีพลอย มีตุ้ง
เรียกมาทั้งหมดได้ไหมครับ ผู้หญิงที่เล่น black market อ่ะ
ไหว
ฮัลโหลตุ้งอยู่ปะ
ทางสวัสดีครับผู้หญิงที่เล่น black market นี้มีใครบ้าง
ตุ้ง
ว่าน้องชาย
โอเคครับ
มีตุ้ง
เล่นนานปะ
โยคนดูทำอะไรกันวะคนดู
แล้วก็อีกคนนึงไม่อยู่ละ
ไอ้มาร์กกลับมาไอ้ควาย
What the fuck
Hey guys, are you doing guys?
จิบชิบหายเลยแม่งกูไปแล้ว
Holy shit.
พี่เฮ้ยมาเชแดงกูไปก่อน
ไอ้บ้องมันทำทำเหี้ย
What the fuck
วิที่ชุบดีนะไม่หมด
Holy shit.
เฮ้ยเอาลาไปชุบด้วยลาไปชุบด้วย
พี่ชุบหมดแล้วเพื่อนเดี๋ยว
พี่จังกี้
เออเอ้ยหัวเขียวหัวเขียว
เฮ้ยกูจะฟังไอ้เหี้ยเล่นอะไรกันเนี่ย
ขอตั้งหน่อย
หัวเขียวหัวเขียวเอาศพไปคุยหน่อย
ขอตั้งหน่อย
อย่าบอกเอ็กเจนนะว่าฟังอยู่ตรงเนี้ยอย่าบอกเอ็กเจนนะว่าฟังอยู่
ผมก็แอบฟังเหมือนกันครับ
อ๋อโอเค
เอาผมไปทิ้งตรงกลางเลยกลางวงอ่ะ
อะไรนะ
จะใช้หมดไหม
เอาผมไปทิ้งตรงกลางกลางวงอ่ะ
โอเคเลย
ใช้หมดนะ
ทิ้งตรงนี้แหละทิ้งตรงนี้
ไม่มีให้แล้วนะ มีแค่นั้น
อย่างนั้นก็ได้ลูก
อยากฟังกันมากใช่ปะ
Hey, shut the fuck up, bro.
เขาคิดว่าเราตายแต่เรารับรู้
ตามมาเข้าใหม่นึงนะ
เรารับรู้ทุกอย่างตอนนี้
ทางนี้ต้องเป็นบ้านแล้วแหละต้อนรับไม่พอนะ
นอนใต้ตีนเขาเพื่อไม่ได้ใต้ตีนครับเนี่ยอีโก้อันนี้อีโก้อันนี้อีโก้
นี่คนสองคนนี้ผู้หญิงหัวชมพูกับไอ้ตุ้งแล้วก็อีกคนนึงหัวเขียวไปพักแหละ
ไป
ไอ
แล้วก็มีพลอย
โนว่าคนไหนที่พูดมึงชี้นะชี้คนมาก่อนก็ได้คนไหนแก๊งไหนที่พูดใส่เองอ่ะ ผู้หญิงเขามีแค่นี้ โนว่าใครอ่ะพูดไปดิที่พูดใส่มึงอ่ะ
ใครมันบัฟอ่ะว่าทรง boxing จัดอ่ะตอนที่เล่น black market อ่ะ มันมีผู้หญิงพูดมาคนหนึ่ง ผมพอจำเสียงได้อยู่ คนนี้ คนหัวเขียวเนี่ย จะ
ตุ้งลองพูดดิ
ครับว่าไงครับ
คุณได้พูดว่าผมมันทรง boxing หรือเปล่าตอนที่เล่น black market
หนูอะเหรอ พี่นี่ใช่ไหม
อะไรนะ
หนูไม่ได้พูดครับ
ยังมีอีกคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่เขา
ตอนนั้นที่หนูมาเอาแก๊งหนูมาเอาศพคนไหนวะ
หนูไม่ได้ด่าเลยนะ แล้วหนูก็ไม่ได้พูดด้วย
บางตุ้งพูดนี้กูกระทืบคำพูดคำจาไม่เหมาะสม
ตรงไหนตรง
ต้องมีค้าขา
ไอ้นี่ปะรางรถไฟปะ
ไม่ใช่อะมันอยู่ตรงเขาอะมันอยู่บนเขาเลยอะ
โดน XGen โดน XGen แทงครับ
ขึ้นไป ใช่ไหมแล้วเหมือนว่าผมได้ยินเสียงพลอยใส่ใช่ไหมพูดมาว่าที่เรียกว่า XGen XGen ใช่หรือเปล่า
ใช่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 
ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นไป
ใช่
แล้วผมอะก็จะลงมาชุบเพื่อน แล้วโซดิสอะก็มาตี
เอาไปซื้อหน่อย
ผมก็นั่นแหละ แล้วมันก็มีเสียงผู้หญิงสักคนนั่นแหละบอกมา บอกว่าตอนที่ผมวิ่งลงเขาว่า เอ้ยนี่แม่ง boxing จัดพูดประมาณเนี้ยมันเป็นผู้หญิง ตอนนั้นมันโดนยิงไง แล้วผมว่าไม่แน่ใจว่ามันเป็นแก๊งไหน เพราะว่าตอนนั้นน่ะคนที่เอาศพแชมพูไปเป็นดันเป็นสกอตไง
ลองจำเสียงได้ไหมผมหรือว่าอะไร เพราะเสียงตุ้งว่าน่าจะดังดังมากเลยนะ
แต่ผู้หญิงที่ผมเห็นอะใกล้สุดอะก็คือผมเนี่ย ผมเหมือนตุ้งเนี่ย
ยังมีอีก มันยังมีคนมัดจุกหรือเปล่า
ใช่ มันมีคนมัดจุก คือน้องคนนั้นอะไม่อยู่แล้ว
เขายังไม่มา
เบลใช่ เบลไม่อยู่แล้ว เบลไปพักแล้ว
มัดจุกผมสีเขียวปะ
ใช่
ใช่ นั่นแหละนะเพราะมันเป็นผมนี่แหละ ที่อยู่ใกล้ที่สุดอะแล้วมีคนเดียวด้วยตอนนั้น
ผมนี้คือผมตุ้ง
ใช่เออผมนี้แหละ ผมนี้แหละ
ครับพี่
เออ น่าจะเป็น ไม่มันเป็นสองมันเป็นผมยาว
อันนี้คุณตอนแรกบอกว่าไม่รู้แก๊งไหนถูกไหม
ใช่
ให้ไปเลยขึ้นมาก็ให้ไปเลย
เพราะในนับตอนนั้นมันมีอยู่แค่สองแก๊งไง
ที่ไปเล่นไอ้ black market โซนนี้มีผู้หญิงไปป่ะครับ
ไม่น้องผมด้วย
มีค่ะ
มีสอง
ใช่คนนี้ไหมล่ะ
คนปะ
มีคนเดียวค่ะ มีคนเดียว
ใช่คนนี้เป็นไรเนาะ
เหี้ยผมว่าจะนึกไม่ออก
โอ้มึงนี่จำไม่ขึ้น ใจแล้ว
วันเว้นช่วงไปนานแล้วมันติดตอนที่จะคุยธุระพอดีอะลืมไปเลยนะ เอาไงดีอะ
มันก็ ไอ้ก็หาตัวไปซีว่าใครล่ะก็จิ้มไปเลย
เออมั่นใจว่าใครก็คนนั้นอ่ะ
เออมั่นใจนะว่าคนนี้แหละ จบ แล้วคนอีกคนหนึ่งนี้เขาเข้ามาได้ไหมครับหรือว่าตามไม่ได้
ไม่อยู่แล้วน้องไปธุระข้างนอกแล้วครับ แต่มีรูปอยู่นะดูรูปไหมดูรูปน้องไหม
รูปลงทวิตหน่อยนะครับว่าใช่หรือเปล่า
ได้แป๊บนึงนะ
เสียงพี่พลอยไม่กลัวเลย
ทางโซดิสน่าจะไม่มีอะไรครับผมขอบคุณมากครับที่สละเวลามาครับทางโซดิส น่าจะขอโทษทีนะครับขอโทษทีนะครับ
ครับ
คนดูหมอเมืองเราเนี่ยมันเห็นกูตายไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยล้นอ่ะ
คนตายอยู่สองคนไม่ชุบ
โปเต้อยู่ไหม
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไร
หมอเพื่อนผมตายสองคน
โนว่าบอกเบอร์เขาไปดิ
หมอจะชุบใกล้ดิจะฟัง
อะไรนะ
สั่งหมอด้วยเป็นไงรุ่นใหญ่มาก เออ
นี่ปะหัวเขียวแบบนี้ปะ
ฉีดยาแล้วฉีดยาเลยมา ฉีดยาไอ้นั่นไม่ตายนั่นไม่ตาย
ไอ้หวัง
พูดดังๆดิเขาได้กู
ไอ้เหี้ยกูเปิดวงกระซิบ
คุณ มั่นใจเหรอครับว่าคนนี้เป็นคนพูด
มั่นใจครับเพราะตรงนั้นมันไม่มีใครอีกแล้ว จากที่ได้ยินมา
แต่เบลเป็นคนที่ไม่พูดเกี่ยวกับแบบอันนี้เลยนะ
มันก็เหลือแค่ คนนี้กับคนนั้นแล้วครับต้องให้ผมชี้ใครอะ ในเมื่อไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว
ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นยังไงครับ
มันไม่มีผู้หญิง
ก็คือ มีแค่ตุ้งกับเบลเหรอครับตรงนั้น
ครับเพราะมันมีแค่ผู้หญิงสองคนนั้นนี่ที่มาเล่น black market อะ
ก็คือมีแต่สกอตเหรอครับ
ไม่ได้หมายความว่ามีแต่สกอตครับแต่ว่า ในนัดตรงนั้นที่ผมเล่นอะ มันมีแค่ผู้หญิงสองคนนี้เท่านั้นครับที่อยู่อะ
อุ้ยเฮียเพิ่งดูหน้าจอตัวเป็นเฮียอะไรเนี่ย
ก็คือมีแค่ฝั่งสกอตถูกไหมที่คุณมั่นใจ
ใช่อะ
ซุปเปอร์คนออกจาก ตัว
รุ่นใหญ่ด้วย รุ่นใหญ่จัดอะ มือซ้ายมือซ้ายที่มันเด็ก เฮ้ยเอ็กเจน
คือตอนนั้นที่ฟังมันไม่มีใครพูดเลยนะที่เกี่ยวกับ boxing หรืออะไรนะ
มีครับ มันเป็นคนที่อุ้มศพน้องผมอะครับผมได้ยินมาผมได้ยินเลย ผมได้ยินตอนที่ผมวิ่งลงมาเลย ว่าไอ้นี่มัน boxing จัด พูดมาอย่างนี้เลยอะครับผมจะไม่ได้ยินได้ไงจะให้ผมบอกว่าผมหูฝาดเหรอ
ครับ
อยู่พี่พลอย ใจเย็น
ไม่งั้นผมก็คงจะไม่มาทุกข์ร้อนอยู่ตรงนี้แหละครับถ้าไม่มีใครพูดอะ
ครับเพราะตอนแรกคุณก็ไม่ได้มั่นใจว่าสกอตเป็นคนพูด ถูกไหมครับ
ใช่ครับผมก็เลยเรียกมาคุยครับ
ใช่ครับ ก็ผมก็มาให้คุณดูแล้ว แต่คุณก็ยังคุณบอกว่าเป็นฝั่งสกอตที่พูดแต่เราก็ฟังจากในวอลหรือว่าถ้าน้องเราอ่ะพูดตั้งแต่แรกเพราะว่าหลามมาโทรมาหาพลอยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เขาไม่ได้พูดวอหรือเปล่าครับ เพราะตอนนั้นคุณก็อยู่ข้างล่างเหรอ
หลาม หลามอ่ะเป็นคนโทรมาบอกแล้วตอนนั้นเบลยังอยู่ในวอลครับเบลยังไม่ได้ออกไปข้างนอก
ตอนที่เขาพูดว่า บ็อกซิ่งเงี้ย ตอนนั้นเขาพูดในเขาไม่ได้พูดในวอหรือเปล่าครับ
อ่า ถ้าเขาไม่ได้พูดในวอลหมายถึงว่าหลามอ่ะหลามเป็นคนโทรมาเล่าให้ฟังแล้วว่าฝั่งเจ้อะมีคนโทรมีคนพูดหรือเปล่าหรือว่าฝั่งเจ้มีใครได้ยินหรือเปล่า คำพูดนี้
แต่น้องผม
แล้วก็เลยถามไปแล้วก็เลยถาม
ได้ยินนะดิ
ก็เลยถามไปในวอล แล้วเอา
มันก็
ใช่ครับ
เดือดปะ
คุณลงมาคุยกับพวกผมอยู่อะ
แล้วไงครับ ก็คือฝั่งสกอตอะมั่นใจว่าน้องไม่ได้เป็นคนพูด แน่นอน ฝั่งสกอตไม่ได้พูดแน่ ถ้ายิ่งเป็นเบลอะ ถ้ายิ่งเป็นเบลอะเบลไม่น่าจะพูดแน่ๆอยู่แล้ว ถ้าเป็นคนเนี้ย
คือจะบอกน้องผมแล้วใช่ไหมครับ
ผมไม่รู้หรอกครับเพราะว่าตรงนั้นมันไม่ได้มีแก๊งผมแค่แก๊งเดียว
ครับครับ
มั่นใจไงครับว่าสิ่งที่เขาได้ยินมาและสิ่งที่เขาเห็นน่ะมันมาจากทางสกอตไง
ไม่ได้ยินเลยอะไรนะครับ
เพราะว่าผมก็มั่นใจว่าน้องผมคนนี้มันไม่น่าพูดแน่ๆอยู่แล้ว มันไม่หลุดแน่เลย
ก็ทางผมก็มั่นใจเหมือนกันว่าน้องผมคงไม่โกหกหาเรื่องเดือดร้อนให้แก๊งหรอกครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ ฮะ
แล้วมึงได้ยินเสียงลมหรือเปล่า
โอ้ครับคุยกันอีกหนึ่งครับ โอ้ใจเย็น
อยู่กับรายการทุบโต๊ะข่าว
เขามีเรื่องอะไรกันยังนี่เพิ่งเข้ามายังไม่รู้เลยเนี่ย
แล้วเอาไงดีครับ เพราะตอนนี้เพราะว่าทางสกอตก็มั่นใจว่าฝั่งสกอตไม่ได้พูด แต่ฝั่งเอ็กเจนก็มั่นใจว่าคนของสกอตเป็นคนพูด
ว้าว
เคลียร์สักหน่อยไหมล่ะครับ
ได้ครับ ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวเจอสภาได้ครับตอน
ได้ครับ
ทุ่มหนึ่งครับได้ครับ
ได้
ว้าวว้าว
สกอตปะ
มันก็ต้องเคลียร์หน่อยนะครับล้างแผล
งานหืมงานหืมงานหืม
เป็นงานไปเอา
มีตีชัวร์
เป็นงาน
ไม่กูแทง
แทง
ก็เป็นงานไป
จะแทงเขาคนมีแค่เนี้ยโดนเขากระทืบอีก
โดนแน่โดนแน่
ฮะ
เป็นกูแทงเลยแทงเลย
ฮัลโหล